ให้ทานก่อนบริโภคก็ฆ่ากิเลสตัวเอง เนี่ยเหมือนวันนี้เราไปกินข้าวกัน เราลองตักอาหารที่ดีที่สุดในจานแม่อาร์ตชอบกินปลาหมึก แม่อาร์ตชอบกินอ่าปลาหมึกเนาะแม่อาร์ต ฆ่ากิเลสตัวเองโดยการตักปลาหมึก ให้ปันได้ไหม ถ้าแม่อาร์ตทำได้เนี่ยแม่อาร์ตฆ่ากิเลสได้แต้มมาหนึ่งแต้มแล้วฆ่ากิเลสตัวเอง การเดินมรรคเพื่อหลุดพ้นการเดินมรรคเพื่อปล่อยวางมันคือการทวนกระแสกิเลสเพราะปัจจุบันเราไหลลงต่ำเพราะเราตามกิเลสเรา กลับบ้านเก่าของพวกเราวิมุตติหลุดพ้นคือการทำสิ่งที่ ย้อนจากที่เราทำประจำในตัวที่เป็นการพยาบาทเบียดเบียนเท่านั้นนะแม่อาร์ตไม่ได้สอนพวกหนูให้ไปทำลาย ตัว รูปนะคะไม่ได้ให้ไปทำลายเขาเรียกอะไรนะ เอ่อคือเรายังจำเป็นต้องใช้ของดีใช้ของในชีวิตเราเราไม่จำเป็นต้องทำลายพวกนี้เราทำลายฉันทะราคะนันทิตัณหา ในการยึดมั่นในสิ่งนั้นๆต่างหากอันนี้คือ คือที่พระศาสดาบอกก็คือทำลาย ถ้าเข้าใจอริยสัจสี่เนาะทุกสมุทัยสมุทัยเนี่ยมันคือ การความรู้สึกที่เราไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ให้ไปทำลายรูป บ้านจำเป็นต้องใช้รถจำเป็นต้องใช้เขาการปล่อยวางไม่ใช่การไปทิ้งไปทำลายของพวกนั้น รูปไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตาย เราทำลายความยึดมั่นนะคะฉันทะละก็คือทำลายกิเลสเหมือนที่แม่อาร์ตฝึกอยู่นี่แหละใจเราไม่ให้มันมันไป กับอกุศลในแต่ละวันแค่นั้นเองอันนี้ ถ้าใครสังเกตจิตมากๆแล้วตามพระสูตรนะแม่อาร์ตไม่ได้ประเมินนะคะตามพระสูตรของพระศาสดาที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์นำมาแสดงเลยก็คือ ใครเห็นจิตมีราคะโทสะโมหะในระหว่างวันนะคะแม่อาร์ตไม่รู้ว่าน้ำหนักแค่ไหนแหละถึงจะเรียกว่ามันจะเข้าข่ายของคนเดินมรรคสกทาคามีจิตมีราคะก็รู้จิตมีราคะจิตมีโทสะก็รู้จิตมีโทสะจิตมีโมหะก็รู้จิตมีโมหะ ขั้นต่อไปของเราคือหลังจากเห็นตรงนี้แล้ว เราต้องมีหิริโอตตัปปะในใจไม่ใช่เห็นการพยาบาทเบียดเบียนตัวเองแล้วยังไปทำตามกิเลสอันนี้เรียกว่าเราไม่มีความเกรงกลัวละอายต่อบาป การกระทำอะไรใดๆที่ทำตามกิเลสนั่นคือเราปล่อยเราทำให้มันไหลไปตามกิเลส เนี่ยการเดินมรรคก็คือทำแบบนี้ในชีวิตเล่นกับมันแล้วพยายาม ทำตัวเองให้มีชีวิตชีวาในการที่จะอาถรรพ์ล่าเริงในการสู้กิเลสอย่าไปหงอ นะคะมีสัญชาติของนักรบพระตถาคตก็บอกว่าคนจะเดินมรรคเพื่อสู้กับกิเลสแล้วต้องมีสัญชาตินักรบ เพราะว่าหลงเราหลงมานานสังสารวัฏนี้ยาวไกลนะคะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ในของปลอม แม่อาร์ตสามารถ บอกพวกหนูได้เลยว่า ยิ่งปล่อยวางมาได้มากยิ่งมีความสุขมาก ปล่อยวางได้ทั้งหมดยิ่งสุขมาก เราอ่ะโดนสอนมาตั้งแต่เด็กว่ายิ่งมีของมากยิ่งสุขมากไม่ใช่อันนี้เป็นระบบสมมุติ ระบบอสังขตะคือการไม่มีอะไรเลยคือความสุขที่แท้จริง